หมู่บ้านทองกิติ 20 ตารางวา 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำถูกๆกันไปเลย ขายถูกๆกันไปเลย มหานครวิลเลจตรงนี้นะครับใกล้ๆกับมหานครวิลเลจตรงนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ถนน 331 นะครับ ใกล้นิคมเกตเวย์ โอเคเรากลับรถมาจาก โรงพยาบาลที่ว่าการอำเภอเราเห็นร้านตรงนี้เลยครับเห็นร้าน แม็กร้านยางนี่นะครับแล้วก็จะเห็นหมู่บ้านทองกิตินี่เลยเลี้ยวซ้ายตรงนี้เลยนะครับหมู่บ้านทองกิติตรงนี้ โอเค เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยถนนกว้างนะครับรถสวนทางกันได้สบาย ข้างหน้าเรานี่เองห่างจากถนน 331 เข้าไปเนี่ยไม่ไกลประมาณ100 เมตรนะครับ ถัดไปก็จะเป็นโลตัสนะครับก็เป็นตลาดนัดโลตัสใกล้ๆกันในหมู่บ้านนี้จะอยู่กันหนาแน่นมากนะครับ นี่เลยหมู่บ้านทองกิตินี่เลยนี่เลย นะครับบ้านจะอยู่ต้นซอยเลยนะครับ จะอยู่ต้นซอยเลยขวามือ เรามาถึงกันแล้ว เรามาถึงบ้านหลังนี้แล้วครับในหมู่บ้านทองกิติอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราบ้านอยู่ด้านหลังผมนี่เองบ้านเลขที่ 125/31 ครับ บ้านหลังนี้ 20 ตารางวา 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำครับ สวยงามครับ บ้านเล็กๆสำหรับครอบครัวเล็กๆนะครับ เป็นบ้านแฝดนะครับก็ไม่ได้ติดกันมีกำแพงติดกันแค่หลังคาบ้านนะครับโอเคเราเข้ามาดูข้างในบ้านกันเลยเชิญเลยครับ พอเข้ามาในบ้านจะรู้สึกเย็นมากนะครับบ้านเจ้าของดูแลรักษาดีมากครับสวยงามสีไม่มีร่อนนะครับมีพื้นที่ปลูกผักเล็กๆหน้าบ้าน ทำสวนเล็กๆทำสวนนั่งจิบกาแฟได้นะครับเชิญเข้ามาดูด้านในเลยครับ โอเค เข้ามาด้านใน เชิญเลยครับเข้ามาเลยครับ เข้ามาด้านในก็จะเจอห้องโถงก่อนห้องโถงก็เชื่อมไปด้านหลังเป็นห้องครัวได้นะครับ โอเค แล้วก็จะมีห้องน้ำ จะเป็นห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำนะครับโถสุขภัณฑ์ตัวนี้ผมเปลี่ยนใหม่ ให้มันเป็น ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็จะมาดูห้องนอน ห้องนอนกว้างมากนะครับห้องนอนกว้างมาก ห้องนอนที่1ห้องนอนที่2อยู่ด้านหลังฝั่งนี้ นะครับตอนนี้ช่างไฟกำลังแก้ไขอยู่นะครับกำลังแก้ไขอยู่ไฟจะเปลี่ยนทั้งหมดเลยครับโอเคเรามาดูห้องครัวกัน ห้องครัวด้านหลังหรือจะเป็นพื้นที่ซักล้างก็ได้นะครับ โอเค ห้องครัวกว้างๆกันอย่างนี้เลยนะครับ กว้างๆกันไปเลยนะครับยังโล่งๆอยู่นะครับสามารถทำที่ซักล้างหรือซักผงซักผ้าได้นะครับทำห้องครัวได้ โอเค สวยมากพื้นที่สวยมากปูกระเบื้องสวย แล้วก็สีเสือเมลอนนะครับ ฝ้าไม่มีรั่วนะครับ โอเค เรามาขายบ้านหลังนี้กัน ที่ราคา 790,000 บาท พร้อมโอนนะครับโฉนดพร้อมโอนนะครับ เราดำเนินการทางด้านธนาคารให้ด้วย เราจ่ายค่าภาษีการโอน ค่าธรรมเนียมการโอน ค่าภาษีเงินได้ทุกอย่างณกรมที่ดินจัดการให้เองทั้งหมดนะครับ ในราคา 790,000 บาท ถูกมากๆนะครับ พื้นที่ที่ใกล้ก็ห่างจากนิคมเกตเวย์แค่ประมาณ 5 นาทีนะครับ ติดโลตัสตรงข้ามกับที่ว่าการอำเภอ ซึ่งมีตลาดนัดวันพุธกับวันศุกร์นะครับ ใกล้ๆสถานีตำรวจ ใกล้ๆโรงพยาบาลสาธารณูปโภคพร้อมติดถนน 331 ว่าเข้ามาแค่100 กิโลเมตร หมู่บ้านทองกิติ ตำบลแปลงยาว อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทราฝากไว้ด้วยครับ 20 ตารางวา 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ที่จอดรถกว้างๆสบายๆ 790,000 บาท โทรมาคุยกันต่อรองราคากันได้ที่ 094-962-9282 เดชา อสังหาริมทรัพย์ ฝากช่องเดชา Property Channel ทาง YouTube ด้วยนะครับ เป็นติดตามเป็นกำลังใจถูกกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วย โอเค ขอบคุณมาก ๆ ครับ